ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่นี่คือ Tiger Utopia ใช่ไหมคะ ชื่อเต็มๆของเขาคือ Tiger U เอ่อ Utopia ป่ะคะ
Tiger Topia
Tiger Topia ชื่อภาษาไทยมีไหมคะ
ซีรีพาร์คแอนด์ซู
อ่าอันนี้นี่
อ่า อ๋อ
Tiger Topia มีจระเข้ มีเสือ มีแพะ กิจกรรมแน่นมาก
ไปแม่ไป
ไปได้ไหมคะ โอ๊ะ
แม่ไป
โอนอย โอนอยออก โอนอยออก พ่อด้วย
อะไรอ่ะ
โอนอยออกผู้ชายมานี่ อ่ะ เกี่ยงกันดีนะ นี่ เดี๋ยวจะไปอันนี้เนาะสองล้านสิบเดี๋ยวจ่ายให้เลย
ขี่หลังจระเข้
มา ในเมื่อเกี่ยงกันโอนอยออกเลยมา ว้าย ไปค่ะ
พวกคุณเตรียม
ผมไม่ได้เตรียม
พวกคุณเตรียม
ไม่มี เมื่อกี้เราพร้อมแล้วโอนอยออกเลยค่ะ
เลน่าเลน่าไปแทนได้ไหม
พร้อมเลยมาไป Yes สุดยอด วิ
นั่งเลยนะ
สุดยอด
ชันเข่าข้างหนึ่ง แม่เนื้อมันแข็งนะ
ถ่ายถ่ายรูปกับวิดีโอได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก เลสเอาไหมเลส นาเอานิดเดียว อันนี้ลินนี้ลินเอาไหมเอาไหมเอาพอสพอส เอาไหม
มาดูโชว์จระเข้
ใหญ่มาก
มันจะกัด
เธอฉันตกใจ นี่พ่อ
เอ้ยแม่เอาหัวเข้าไปแล้ว ตามันแแล้วเนาะ เอ้ย เลน่า
มองเด็กนะ
เลน่า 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 ดูตาเขาดิใช่
ไม่เชื่อพ่อดู ไม่เชื่อพ่ออ่ะเลน่าลองขยับ
เลน่าต้องเดินไปตรงนู้น อุ้ย เลน่า เลน่าเขามองตามเลน่าเลย เขาไม่สนใจเลสกับนิรินเลย
มองแล้วมองเลยแล้ว
นี่นี่เขามองหาเลน่าอยู่ไปไหนแล้วอ่ะ เลสลูบหัวเขาดิ เลสกล้าลูบหัวเปล่า
เดี๋ยว
กล้องหน่อย
ต้องค่ะ
พี่ก็นั่งลงเลยนะครับ
จับไข่สิงโตได้ไหม
ไม่ต้องจับ
อ่านั่งเลยครับ
มันไม่มีไข่มันเป็นตัวเมีย
อ๋อ จับจิ๋มแล้วกันนะ
อ่ะได้
จับหัวไม่ได้
ยิ้มมากล้องนะ ยิ้ม
ชื่ออะไรนะคะ
ยิ้ม
ทองหยิบ
ทองหยิบค่ะ
ทองหยิบ ทองหยิบ มีนมด้วย
อยากจับอ่ะ
เลน่าถือไว้เลย
นี่ตัวนี้น่ารักไอตัวเล็กอ่ะ
ให้ทีละชิ้นนะเลน่า
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
มันดุอ่ะ
ไอตัวเนี้ย
เฮ้ยเลน่ามันกินน่ารักจังเลย ตัวเล็กมาแล้ว
นั่นไงได้กิน
ไปเล็กเข้าไปถ่ายรูปกับตัวนี้ ทำไมอ่ะ อืม ตัวใหญ่ ไปแม่ถ่ายรูป
อย่าเพิ่งเข้าเด็กๆ เด็กๆรอก่อน
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ข้าวกัน
แม่ลูบหัวหน่อยลูบหัวลูบหัวเสือหน่อย แม่เสือสาวลูบหัวเสือหน่อย
เมื่อกี้ถ่ายรูปเสือไปแล้วเนาะ
ถ่ายรูปเสร็จไปแล้ว
โชว์เสือ เดี๋ยวไปเดินจูงเสือกัน
ไป
ว้าว ไม่ยาก
ยาก
ได้ ถ้าเรามีมีด
ระหว่างฝึกเสือกับฝึกสิงโตอันนี้อันไหนยากกว่ากัน
อ่ามีมีดนะสู้ได้ ว่าสิงโตครับ
อ๋อเหรอ
เลี้ยงแม่เสือสาว
แม่เสือสาวใช้เงินเยอะมากเลย
โอ๊ย
ก็คือตัวนี้เชื่องสุดใช่ไหม
ไม่ ไม่เป็นไรครับผมเดินสะดุดเฉยก็ไม่ทำไร เชื่องทุกตัวครับที่ที่นั่งถ่ายรูปหรืออะไรครับเชื่องหมด
เลี้ยงนะแม่
อ่า
ไม่ใช่แม่มาด้วยกันสิ
เร็วเร็วเขาเดิน
ไปแล้วแม่ เขาเดิน
จับได้เลยครับจับได้เลยเดี๋ยวเขาจะอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งกินกิน
มาหยุดกินก่อนคุณทอง
อ่า อ่าคุณทองกิน
แม่เข้ามาเร็ว
ไม่
แม่เข้ามาเร็ว
คือถ้าเราถ้าเรา
เฮ้ย มาป้อนเร็ว เขาดูเสียเขาดิ
แม่เสือสาว
น้อง
น้องใจเย็นๆนะ อย่าแย่งกันนะ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว นี่ไง
ง่ายง่าย
อะไรนะคะ
ง่ายง่าย
เดี๋ยวเมื่อกี้จูงเสือไม่เข้าไปอ่ะ
นี่อยู่กับพี่เขา
หาไม่เมื่อกี้จูงเสือทำไมไม่เข้าไปอ่ะ
ตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีก
อันนี้สามขวบเองค่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันสิ
อันนี้เป็น
เป็นเพศเมียอายุสามขวบ
เฮ้ยเลยนะป้อนอาหารเสือแล้ว
โอ้เก่งมาก อะไรที่ก่อนแม่ยิง
เย็นนะครับหลับตาข้างนึงเล็งผ่านช่องนี้
ไปแม่
จะเห็นตัวนี้แล้วก็จุดแดงๆ อ่ะอีกนิดนึงลูก
วิกไง เฮ้ยจะโดนแล้วจะโดนแล้ว
เฮ้ยเลสอีกนิดเดียวเลสเสือหิวจะแย่แล้วลูก
ยิงเสือได้ไหม
เสืออะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้
อย่าซ่ากับผมนะครับคุณพี
<laughs>
คุณพีเห็นความแม่ของผมไหมครับ
ฟุกก็เปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้วนั้นหนึ่ง
เฮ้ยโดนแล้ว
อย่าซ่ากับผมนะครับคุณพี
ไหนแม่ดูสิ
อุ้ย
ร้อยตัว
เธอเขาปีนได้นะเธออย่าเอามือลงไปนะ
เฮ้ย ไหนหน้า ไหนหน้าลงไปเร็ว ไหนหน้าลงไป
ขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
ไหนหน้าลงไป ไหนโยนลงไปเลย
อ่ะทุกคนโยน
อย่าโยนลงน้ำนะโยน เนี่ยโยนลงไปข้างตรงพื้นเนี่ย อุ้ยนั่นไงนั่นไง อุ้ยกินกันแล้วกินกันแล้ว
อย่าโยนลงน้ำนะ
ไปโยนไปอีก
น้ำก็จะพอให้น้องหน่อย
โยนไปอีก เออ
ให้หยิบให้น้องหยิบ
ลูบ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 อ่ะ
อุ้มได้ไม่กัดลูกมัดมัดปากไว้แล้วลูก
น้องอุ้มไหม นี่ครับแบมืออย่างนี้ครับ อ่า
น้องบุตรจะไปทำอะไรนะลูก
อ่า อันนี้
จะ
ฟาดปากไว้ไม่เป็นไร
ไป ครับ นี่ครับแบมือ
หนังนิ่มอ่ะ
แบมือ
เลยจับดิ
มันนิ่มจัง
ไม่จับ
เลย
เลน่ามาจับเร็ว
เลยหน้ามาลูก
นะ
มาหาแม่เที่ยวต่อให้
ถ้าจะจับ อ่า
ต่อให้เขาไม่อ้าปากแต่เขาก็
มันหลับก่อนให้มันหลับก่อนให้มันหลับก่อน
มันก็แหลม
มีเครื่องเล็กๆลูก
ใช่ครับ
ให้มันหลับอ่ะ
คมครับ คม คมมาก ผมโดนบ่อยครับ
หลับแล้ว
มันหลับ
เลน่าจับเร็ว
แล้วไหนนิ้วก้อยพี่หายอ่ะ
อ่าน้อง
ดูทุกวัน
เลน่าอุ้ม
อ๋ออ๋อ อ๋อ
กินทุกวัน
พี่เขาพูดเล่นครับ
เล่นมุก
นี่ครับ มายังครบครับครบ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไหนเลยน่าจับ
เลน่าจับเร็ว
น้องมันหลับน้องมันหลับเกาหัวมัน
อ่า
มันหลับ
โอ้โล แม่นี้ตัวใหญ่มาก ให้เลยเลสให้เลย